จ้าสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขทุกคนเด้อวันนี้ผมบอกกับสองบ๊อบบี้สายลุยเนาะ นี่บ๊อบบี้จะไปเก็บหอยกับน้องเนาะ
กับน้องซ่าเนาะพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องวันนี้ครับบทเป็นตากล้องให้บ๊อบบี้เนาะ
กับน้องซ่าสุนยางไปก่อน เอาเขาเก็บมาก่อนดิ
เอาจะก็เก็บกับน้องเจ้า
ไปเก็บหมองเขาไปสอนมาหนึ่งด้วยค่ะ ไปกับน้องซ่าอีกสอง กับประตู
สาม จอนถามกันนี่ว่าจอน นี่
ไปเก็บของบ้านนี่ไปสอนกับว่าซุกมันได้เดี๋ยวสิพากันไปเก็บมัน
แม่นเนาะอยู่หัวหน้าของบาสุกนี่แหละพี่น้อง บ่ไกลดอก
หน้าก็ต้องไทยมันก็ไทยเลย
บรรยากาศดีอันนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย
ยามแดด เอาเป็นตกผู้
บ้านเฮา อยากห้อยก็ลงพากันไปเก็บหอยนะบ๊อบบี้
ว่าในสอนป้าได้ป้า
ย่านแต่ขี้ขลาดเท่านั้นแหละ อยากปลากับพากันลงไปสอนปลามีทั้งน้ำเสมีทั้งปลายหน้า
ที่ทั้งคุณเนาะทางไหนก็มีทางไหนก็มี มาทางนี้จอน
อยู่ทั้งขวาจอน เอาหลายๆเดี๋ยวเด้ออบกินแซ่บๆมันหน่วยใหญ่ๆเด้อ
เต็มมันนี่เพราะ
มานี่ถ่าย FC นี่ตี
หาในจอนหาใน
นี่นะ
เห็นบาดออกก็ได้
นี่ คน <laughs> จอนนี่สายร้อน จอนนี่สายร้อน
จอนมึงไงเฮ็ดซอกยูทูบอยู่หรอ
เฮ็ดบ่จอนจอนนี่สายร้อน
มึงไงได้แล้วเนี่ย
<laughs> มันก็เฮ็ดคอนเทนต์วิธีลักเงินบ๊อบบี้เนาะพี่น้อง <laughs> วันนี้เขาก็จะมาลักเงินเอื้อยตัวเองเนาะ กูก็สิเข้าไปเบิ่งอยู่ดอกกูอยากเห็นวิธีลักมึงแหละจะได้เข้าจังบ่เห็นจักเทื่อ <laughs>
มีเวลาเพียง1 นาทีเท่านั้น
เด้จอนนี่สบายดีจอนนี่
สบายดีบ้างจอน
สบายดีพ่อพี่น้อง
ปิดหน้ามาดีๆติ๊บคือกันอยู่บ่ก็อีบ๊อบบี้ไปยืนเฮี้ยงกันเบิ่งฮะ
คือว่าจอนเบิก
เอาขึ้นหน้าปกนี่ ปิดหน้ามา คือกันอยู่วะ
คือ
อะไร <laughs> บ่คือจอนนี่อันสิคือแม่เนาะส่วนบ๊อบบี้อันคือ้พ่อ
แล วก็กดมึงไหนบักจอน
พี่น้องเอ้ย ไปออกบ๊อบบี้
เอาจอนผู้ฮะ บ้าโหยตะบะฮะ ทำหนึ่งเก้ามันโดดจอน
หน่อยร้ายกับบ่แซ่บด้วยจอนซ้ำสิแกะโอ้บ่ปีเอ้ย
ที่ขา ได้ว่าถึง
ขาดประจักหามัน
ดู
ขะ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 
ซ้ำนี่แต่ว่าหน่วยมันแฉะเนี่ย
เออไปเก็บลุ่มพอนะจอนมันหน่อยโพด
ใช้จอนเอามา
นี่ให้นี่ให้นี่ให้นี่
มีจอนมาเก็บสิ ซ้ำนี่จะแฉะ
ใส่ โอ้มันหน่อยโพดติบ่
มันมีแต่หน่วยซ้ำนี่เลย
จำนี่แหละเปลือกกอเขาไปเก็บไป
สำนีได้เนาะจอนเนาะ ป้าพี่น้องมีแต่หอย เก็บเอาจอนนี้
เลือกเอาไม่ได้เห็นบ่า
จอนนี้บ๊อบบี้
น้ำบกมันไม่ได้
มันมาโฮบเนาะจอนเนาะบ๊อบเนาะ ใส่บ๊อบบี้ให้แต่มันลายวัน ป้า
เนี่ย
<laughs> พี่จอนมาเอาตัวนี้จอนมันจังลาย
อู้หอยจูบเอาด้วยนะจอนเด้อ มันพี่
สาดลายเนาะพี่น้องเนาะตรงนี้เอ๊ะ โอ้ เดี๋ยวเสียให้พี่น้องเบิ่ง
อู้บงบง
โอ้ยพี่น้องก็คือสิบ่อันซ้อนเนาะเพราะว่าหอยสลีอยู่ไสก็มี
นั่นเป็นหอยอะไรนะไข่เนาะ
เออ หอยสลีอยู่ไสกันมีจนแบบบ่อยากนะ ให้พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศจ้ะเด้บางว่านนี่เฮามาสอนฮวกอยู่นี่เนาะอยู่คลิปของบาสุกไปเบิ่งได้เด้อพี่น้องชื่อช่องบาสุกคนอินดี้เวอร์ชัน2เนาะพี่น้อง สองใหม่สองใหม่สองเก่าถึกปิดสางรายได้เด้อ
คิดทาบอเลยเนาะ
ปิดถาวรเลย
โอ้แต่เสียดาย
เสียดายยาไหม
คือใช้จอน
ผมไปเก็บกับจอนพอ
ป้าผู
หอยบักได้ได้ไหมป้าติด
ป้าผูมีแต่หอย
เก็บเอาโดเก็บเอา คือไปเก็บเอามัน บัดผ้าหายใจมากมื้อนั้นนะเฮาสิพาเราลงมานี่เนาะ
บ่หน่ะมันได้อยู่ปุ่นก็ได้คือกันไหน
แม่นบ่
หน่ะมันได้เขาบ่เห็น
แม่นซะบ่
ป้าผู
พี่โอ้หอยอยู่นี่น่ะมันหลายนี่เก็บเอาอยู่นี่น่ะบ่บี สายจอนโอ้ไปแต่เฮิงไหนหอยสองหน่วยมาเก็บพี่
มันสาว
ให้นี่เผาเอาเผาขึ้นเมื่อมันสิค่ำก่อน นี่ มาเก็บเอาให้นี่หอยดำจะปุจะปุอยู่นี่
เพราะมึงบอกมันเอาหน่วยใหญ่กระเดาะได้
หน่วยใหญ่ยังหน่วยมันไปมันก็ซ้ำหน่วยซ้ำเก่า เพราะว่ามันเป็นหอยใหม่เนาะพี่น้องหอยแบบมันเข้ากักบางปีกายมันหาก็ได้ออกมาเนาะบ๊อบบี้เนาะ มันก็ได้สิหน่วยบ่ทันใหญ่พุ่นแหละสองดำหน้าพุ่นแหละสิหน่วยซ้ำโปรตีนพอดีกินเด้อ
พอดีพอดีกัดเข่าหั่นติ
หอยครับ
ไม่ไปชุกไปเก็บ
หูโกบเลย
เก็บเลยได้พวกเจ้า
หูโกบเลย
โอ้ยไปจุกเนี่ยหอยจุก
หูกบยังมันจะมาอยู่น้ำท่วมปานนี้
บ่
เอาเก็บบ่ได้
อยากกินอ้อมกบเด้เนาะ
กูนึกว่าเอาแยงนี่
บ่มาได้จะกินอ้อมกบพี่เนาะ
เอาแยงมากวดเอาบาดเดียวหน่อยหน่อย
มันก็สิดูว่าผู้จอนเก็บเอาบ่อึดผู้ไปอยู่ในแจให้นะบ่อนนี่ฮะ ว่าน้ำตื้นฮะมันหลาย
นะ เอาบ่เห็น
พี่ มาเอาให้เถิงพี่ว่าบิมันจังหลาย
เออจอนเอาให้เพิ่มไป
ผู้ไปเอาให้นั่นต่อหั่นเด้เห็นบ่ บ่อนไหนให้มันน้ำตื้นฮะแบบว่านั้นหอยมันจะมาโฮมกันเด้มันก็เลยหลายพี่น้องเอ้ย
ไปเอาให้เพิ่มก่อน
นี่จอนเก็บประโดดผู้ ลังดำปุปิปุปิอยู่
จอนแม่นสิเห็นหอยนะ
สองไอ้น้องนี่หักกันอยู่บ่นี่ หักกันอยู่บ่
เป็นเพียงแค่ การแสดง
เป็นแค่การแสดงวะ
บ่ได้
ปกตินี่มะบ่มะนำกันนั่นจังซี่เนาะ
ลูกเอิดเอาซื่อๆว่าติ แม่กูเอิดมันก็บ่ได้ไป
คันคอยบ่คุ้มมาได้สิบ่มาเนาะ จ้างเป๊ปซี่เพิ่นได้บางแรกนี่เพิ่นว่าบ่มาดิข้อยบ่ให้เงินเพิ่นจักเทื่อ เพิ่นขอเงินข้อยซื้อเป๊ปซี่เบิ่งเว้นนี่พี่น้องเอ้ย
ขอเงินนะบ่ได้ให้จักเทื่อ
บ่มาถ่ายคลิปกับบ๊อบบี้มาถ่ายคลิปหลายๆจังสิได้เงิน
โอ๊ยให้ได้อีดอก
นี่บ๊อบบี้ ได้เงินก็ไปซื้อแต่แนวอะนะ แนวบินได้นะ <laughs> แนวดีๆถ้าไปซื้อมันเฮ็ดหยัง
บอกเขาว่าจะทุก
<laughs> บอกคะแนนมึงสิอายไป เนาะบ๊อบบี้
แล้วเขาฝากเงินมาให้สั่งนะ
โอ้ย
ไปฝากเงินมาให้
FC สายร้อน
FC ใช่เหรอ
FC สายร้อนก่อน
ก็มี FC ใช่ร้อนคือมึงเสยเนาะ
มี
นี่วะ แม่นซะวะ
ได้เลยเด้นี่
เก็บเอาอีกเก็บเอาอีกบ่อิ่มเนาะซ้ำนี่ สิไปนั่งจีมกินอยู่ตูบฮะ
โอ้ป่า
แซ่บๆโดดกูสิอบเองเด้อ
เอาใส่น้ำตาลนะคือเหมือนกัน
ทีแรกกูสับประกอบมึงกูสิอบเองบ๊อบบี้อบหอยมื้อนั้น ใส่น้ำตาลโอ
ไผก็ว่าโอ๊บใส่น้ำตาล
้ บานจริอายุ
ได้เถอะ
พี่น้องเอ้ย บ่ได้รสชาติของแบบหอยเชอรี่แบบบ้านๆเฮาซ้ำไปใส่น้ำตรงน้ำตาลมันบ่แม่นแนว
โอ้พ่อเขาเก็บยังไงหน่วยใหญ่เลย
พี่มาเอาให้เทิงตัวนี้พี่ จอนบ๊อบมาพี่มาทางนี้
มันมาได้ถูกอ่ะ
ให้หน้าประซีแบบนี้ค่ะ
เอา
พี่ไปเก็บให้นี่จอน
มาพี่จอนมาพี่
ให้มันตื่นนี่
มันตื่นมาจังเห็นหอยนี่
คลิปนี้เฮาสิบ่ตัดเด้อเนาะพี่น้องลงเลยเนาะบ๊อบบี้เนาะ บ่มีพันตัด ผมไปเก็บให้นะผมไปเก็บให้นะ บรรยากาศเนาะสดชื่น ผ่อนรู้สึกแบบผ่อนคลายพี่น้องมาเลาะให้นะ
สุดโป่งแบบนี้
จอนมันสลัดได้มาเก็บหอยมันก็ใส่เกือบโบก มันคือเอาได้เพราะมันใส่เกือบนาง
เป็นขนาดก็เอาเลย ขนาดที่
เออ
ไปได้ด้วย
ตอกโป่งน่ะตอกโป่งน่ะสู้ ไปเผาเก็บเผาเก็บ
เก็บเอาจอหน่อยหน่อยหน่อยเนี่ยก็ได้ มันเหรอบ่
โอ้ห้อยหมักหลายๆมัน ป้าที่ต้องเดี๋ยวได้เติบเด้อ
มาข้าวเดียว
จังหน่อยก็หอดยามหน้าเดี๋ยวเขาสิใส่มึง เบิ่งขั้วได้บัดนี้
ก็บ่ได้เห็นหน้ากันเนาะ ตอนเก็บมาเลยสิ
ยามหน้าเจ้าก็มาดำซอยข่อยสิเป็นหยัง
นะ อีสาน
เอามาดาวเป็นเขาไปค่ายอยู่ด้วย
เขาขึ้นดาวมึงเคยดักเขาไปขายจักเทื่อละจอน
ป้าที่โท
บ่
เกาสอบปี
เก้าสอบ ป้าบักจอนคนมันขวางพี่น้องเอ้ย หลักเขาแม่ไปขายเก้าสอบ บักคำพานตัวจริงนอกแนวนี่
เจ้ามี FC มาจาก
นี่ได้เนาะ
มันมีได้เลย
เก็บเอาได้หลายที่จอนมักนี่ เสียดายหอยนะ มันไกลไปเลย
ว่ามันลายได้เจ็ก ง่ายง่าย
บักคำพานที่คนซามึงบ่ฟักนะว่าเพลงสัญญาน้ำตาแม่ฮะ
ปรากฏโตขึ้นมา
ว่าจอน มึงบ่ฟักนะว่าเพลงสัญญาน้ำตาแม่ฮะ บักคำพานที่คนซาหันหยดน้ำตาแม่ทำให้แคนะ มึงเฮ็ดให้แม่เสียใจ อันนี้บ่
ต่อที่จอด
ใจแม่คงเจ็บหนัก ลูกมันสัวคักที่ลืมดูแล <laughs> ปากคำพานคนนี้สิเป็นคนดีจากว่าสิ จะก็บอกแม่จะสิบอกจอน สิเป็นคนดีแล้วเด้ออีแม่จะก็ว่า สิเศร้าขายเขา
เก้าสอบได้เฮ้ย
<laughs> จอน
เศร้าขายเขาที่แม่
ที่ซาเด็กไปเอาแบบเท่ๆนั่นแหละ
บ่ ควงเนาะ คนเนาะ
เดี๋ยวนี้เขาแห้งแค่เลยเด้อ
ใครล็อกหลักเขาแม่ตัวเอง รักเขาคนอื่นปืนนะเขาสิยิงเพิ่น
เดี๋ยวมันต้องบิดจากบ้าน
แบบสิเป็นคือแบบปัญญานางอันน่ะได้ถึกยิงนะ
นั่ง
นางเอียงเนี่ย ไปรักเขาบ่ได้ได้หยัง ปัญญาเรโนโอจักนางเอียงนะ
เด้หน่อย
แต่มันถึกยิงนะ จักนางเอียง ถึกยิงอยู่เทิงเหล่า
ไปซุกไปเก็บบ้างค่ะ
บ่เก็บรถ เปื้อนเนี่ยก็เปื้อนคนเดียว
จอมน้ำกวนน้ำขึ้นเบิด
นี่นะเก็บอันนี้ที่จอน
หนักดีๆเด้อสุก
บักคำพานที่คนซา หยดน้ำตาแม่ทำให้แค่ ใจแม่คงเจ็บหนัก ลูกมันสัวคักที่ลืมดูแล
จอน เอาบ่โดดหาหน่อยหน่อย ก็แซ่บคือกัน
มักโตปัญหา คนเดิม สิเป็นคนดี นะเด้ออีแม่ สิตั้งใจลบ
เอาบ่โดดหาไปเดี๋ยวเอาไปเอา
พอที่กับบาดแผล สิบ่ให้แม่ เสียใจ ในร้านเนาะ
ไปเมื่อ
ไปเมื่อจอน เก็บเอาหน่วยใหญ่ๆมันแหน่ ฮะเก็บอันนี้เป็นหยัง
หน่วยใหญ่มันก็คือ
กลางคืนกลางเว้นมันก็มีอยู่นะ
บ้องเข้ากัน เคยแยกเลย
เอาเลยก่อน
ย่าไปแย่งเขียนแย่งกบแต่หน่วยใหญ่
ไป
ผู้เกิบอยู่ผู้ จะไปทางไหนมึงจะออกทางไหนบ่หรือไปปีนหัวเขาเจ้าได้
อันนี้รอดเอา
หัวเขาเจ้าสิขาด
ไปพ่อน้อง
ไปพี่น้องพากันย่างเมื่อเนาะไปย่างไปเอาเกิบมาทางนะ
เอาก็สิได้เมื่อแล้ว
จะเมื่อทางไหนจอนทางนะ
น้องสิว่าคือแสบสิบ่
สิเอากินแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย
มาใส่หุบเอานี่ได้แล้วนี่
เออโหมีแต่หอยหน่อยใหญ่ๆเนาะ บ๊อบบี้
ดูได้น้ำมันกะแล้วก็น้ำมะ
ไปพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิเบิดเพียงส่ำนี้เนาะ
คลิปนี้เราก็สิได้จบเพียงส่ำนี้เด้อพ่อพี่น้อง
ขอบคุณขอบใจขอบคุณ FC ที่เข้ามาชมคลิปนี้เด้อ
ขอบคุณขอบใจ FC หลายๆเด้อที่มาติดตามรับชมบ๊อบบี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
ถ้ามาคลิป2ไอ้น้องก็คอมเมนต์มาได้ๆเด้อพี่น้องเด้อ
แม่ถามมากก็ได้กดแชร์บ๊อบบี้สิมาถ่ายอีกเนาะ บ๊ายบาย
<laughs>